หลักการคือ เวลาเราจะตอบเป็นช่วงหรือเป็นอสมการเนี่ย เราต้องให้ด้านขวาเป็นเลขศูนย์ซึ่งที่โจทย์มันใช้อยู่แล้ว ขั้นตอนถัดไปคือฝั่งซ้ายที่พี่ไฮไลท์สีเขียวเนี่ย ต้องแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บแล้วค่อยลงเส้นจำนวน ต้องแยกสองวงเล็บ ก่อนเนี่ย แล้วเครื่องหมายมากกว่าศูนย์ คูณกันได้ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกเอ่อแล้วก็ข้างหลังต้อง คูณกันได้สิบห้า ต้องต้องให้เรานึกเองให้เรานึกเอง ต้องแยกต้องแยกตัวประกอบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองน่าน่าจะได้ใคร ต้องสองกับสองหรือสี่กับหนึ่ง เออสี่กับหนึ่งสิมันจะเป็น สี่ เอ็กซ์ กับ x แล้วสิบห้า สิบห้ามันมันพี่ว่าแยกได้คู่เดียวคือสามกับห้า สิบห้ากับหนึ่งไม่น่าใช่เพราะว่ามันมันเยอะไปไหม งั้นแยกเป็นใครนะ สามกับห้า ก้อนหน้าต้องห้าหรือต้องสามก้อนเนี้ย ห้าปะแล้วก็อีกอันหนึ่งอะ สามแล้วเครื่องหมายยังไงนะ ตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมาย บวกป่ะข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังคืออะไรนะ ลบ มีวิธีเช็คว่าถูกหรือผิดให้เราเอาตัวไกลนะอันนี้พี่สอนเพิ่มนะเอาด้านไกลกับด้านไกลเนี่ยคูณกัน เราจะได้ สี่ เอ็กซ์ กับลบสามเป็นลบ สิบสอง เอ็กซ์ แล้วก็บวกกับด้านใกล้ ด้านใกล้คือ ห้า เอ็กซ์ ห้า กับ x คูณกันได้ ห้า เอ็กซ์ แล้วบวกกันได้ใครนะ ลบ เจ็ด เอ็กซ์ ถ้าได้ตัวตรงกลางพอดีเห็นไหมลบ เจ็ด เอ็กซ์ แสดงว่าเราแยกถูก นี่คือวิธีเช็คนะ เสร็จแล้วเราก็จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์เพื่อเอาค่า x ไปลงเส้นจำนวนเนาะ ก้อนนี้ก้อนนี้ ถ้าเท่ากับศูนย์เลยได้ลบห้าส่วนใคร ลบห้าส่วนสี่ทันไหมแล้วก้อนนี้เหลือเลขอะไรนะ เลขสามก็จะมีลบห้าส่วนสี่กับสามทันไหมพี่ไม่ได้เขียนให้ดูนะ ก็คือจับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์เพื่อเอาค่า x หรือจะเรียกว่าค่าวิกฤตก็ได้ลงเส้นจำนวน แล้วเอาแบบรัดเลยนะเราก็ไปดูว่าถ้ามันเป็นมากกว่าเนี่ย คือมันไม่มีเท่ากับเนาะแสดงว่าลบห้าส่วนสี่กับสามเนี่ยมันจะไม่เอามันจะเป็นโป่ง ลักษณะนี้ แล้วใส่เครื่องหมายอะไรขึ้นก่อนนะ อ่าเป็นบวกลบบวกสลับกัน แล้วที่โจทย์อะเป็นมากกว่ามากกว่าแสดงว่าคำตอบของเราต้องตอบช่วงไหน ช่วงบวกมันจะตอบด้านซ้ายกับด้านขวา เพราะฉะนั้นถ้าตอบ เป็นอสมการนะ เพราะว่าที่ช้อยเป็นอสมการ ช่วงแรก มันจะเอาทุกค่าเลยที่น้อยกว่าลบห้าส่วนสี่เขาจะใช้ว่า x น้อยกว่าลบห้าส่วนสี่ อีกก้อนหนึ่งทุกค่าเลยที่มากกว่าใครนะ เออเขาใช้ว่า x มากกว่าสาม แล้วถ้าตอบทั้งสองช่วงไม่ใช่เอามาซ้ำกันนะ เอามายูเนียนหรือเรียกว่าหรือก็ได้ เอามารวมกัน เขาถามว่าช่วงคำตอบคือข้อใด ข้อหนึ่งใช่ไหม พี่ว่าข้อหนึ่งก็ใช่ เพราะว่าข้อหนึ่ง <laughs> มันตรงกับก้อนนี้ ข้อข้อสองใช่ไหม ใช่ เพราะว่าข้อสองมันตรงกับก้อนนี้ ทั้งหนึ่งและสองใช่ต้องตอบข้อไหนนั่นเอง ข้อสี่